งวดนี้ เก้ามาล่างเพชฌฆาตฟันธงชัวร์เก้ามาล่างเพชฌฆาตฟันธงชัวร์ฟันธงชัวร์
แน่นอนครับ น้องแนนสิบแปดล้าน
อืม
โอเค
เต็มคาราเบล
เต็มคาราเบลค่ะ
จัดหนักจัดเต็มนะครับเก้าเพชฌฆาตนะครับผม
โอเค
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจนะครับท่านที่เข้ามารับชมทางช่อง YouTube บ่าวอีสานทิดแก่นหรือว่าทางเพจนะครับ วันนี้นะครับมาตามตัวเลขแนวทางสองตัวของน้องแนนเนาะก่อนที่น้องแนนจะเดินทางไปภูเก็ตนะครับ เดี๋ยวจะไม่ได้เพราะว่างวดต่อไปนะครับ อาจจะไม่ได้ตัวเลขนะครับ เพราะว่าน้องแนนจะเดินทางไป พักผ่อนที่ภูเก็ตนะครับเนาะงวดต่อไปอาจจะได้โทรหรือว่าอาจจะบ่ได้ก็ยังบ่ฮู้นะครับ เพราะฉะนั้นอ่างวดนี้เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่น้องแนนจะเดินทางไปภูเก็ตอ่ามาถึงบ้านน้องแนนกันแล้วเดี๋ยวเฮาเข้าไปกันเลยครับผม เอาน้องแนนสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่ะ
อากะมา
มาตามตัวเลขแนวทางสองตัวล่าง
คำนวณสองตัวล่างให้นะคะงวดนี้
อ่ะ คำนวณให้สดสด
อืม สดสด
ตามสองตัวล่างของน้องแนนนะครับ
อืม เลขแปดแต้ม
มาไวเขียนไว้ดิน้องแนนนี่
อืม อ่ะเลขออกปุ๊บคำนวณให้พี่น้องเลยค่ะ มันไม่ต้องรีรอจะได้ซื้อลอตเตอรี่ทัน อืม
งวดที่ผ่านมาน้องแนนสองตัวล่างนี่น้องแนน เน้นให้พี่น้องเพิ่นตัวใดเนาะ
งวดที่แล้วบ่
บ่ได้มาเด้
งวดที่แล้ว
เน้นให้หกเจ็ดงวด
ครับ
อืม
ที่แล้ว
หกเจ็ดแมน
แต่มันมีสาม
หกเจ็ดกับแปดเก้า
เออ
หกเจ็ดกับแปดเก้า
น้องแนนบ่ได้ไปตัดเก้าศูนย์ให้
แมนได้ตัดเก้าศูนย์แม่นเก้าศูนย์เจ็ดแมนเข่าเก้าศูนย์อยู่แต่ว่ามันไหลลงล่าง
มันมีเก้าศูนย์เจ็ด อ่า
เลขมันไหลลงล่าง งวดนี้ที่ว่ามันออกอ่า เก้าศูนย์เก้าศูนย์ล่างเนาะ
แมน
กับน้องแนนเอามามาคำนวณให้จากไหลไหลคือว่าหนูน้องแนนคิดให้ เลขมันสิไหลลง แต้มหนึ่งแม่นบ่ ไหลลงแต้มหนึ่งจากงวดที่แล้วเก้าศูนย์มันเป็นเลขเก้าแต้มน้องแนนก็คิดว่าถ้าขึ้นก็ขึ้นแต้มหนึ่งลงลงก็ลงแต้มหนึ่งนะ ถ้าเลขอันไหลไหลลงแต้มหนึ่งก็เป็นศูนย์แปด ศูนย์แปดนี่คือเลขแปดแต้ม ถ้าไหลขึ้นแต้มหนึ่งก็คือเก้าหนึ่ง นั่นล่ะพี่น้องก็
อืม
ผู้ใดอ่าติดตามเบิ่งบ่ทันก็ให้เบิ่งย้อนหลังก็ได้ค่ะ
สำหรับน้องแนนครับสำหรับ อยากได้ตัววิ่งตัวแล่นน้องแนนสิให้ตัวใดเนาะครับ
เออโอเค
ตัว สองตัวล่างนี่ครับ
อ่าสอง วิ่งวิ่งล่างนี่นำน้องแนนให้น้ำหนักอยู่เก้าอีก เก้าคือเก้าลูกขยันเก้ากับศูนย์
เก้ายังบ่หนียังบ่ทันไปไสดอกบ่ครับ
จ้าค่ะจะเป็นศูนย์หรือศูนย์แปดหรือสิเป็นติดอยู่เก้าหนึ่งอ่ะ ไหลเป็นเก้าหนึ่งถ้าขึ้นแต้มหนึ่งเด้เป็นเก้าหนึ่งทันทีเลย ถ้าไหลอ่าลงแต้มหนึ่งก็เป็นศูนย์แปดก็มันก็ยังติดศูนย์ศูนย์กับเก้า
ยังบ่ไปไกลนะบ่ครับตัวนี้งวดนี้
จ้ะยังบ่ไปไกลค่ะ
ก็คือตัววิ่งนี่ก็ยังเป็นเก้า
จ้ะ
บน
เก้ากับศูนย์
บนล่างเลยบ่หรือว่าล่าง
ล่างค่ะ
ล่างอย่างเดียวเนาะวิ่งเก้า
เพราะว่าอ่าที่น้องแนนว่าจากอ่าเลขอันมันติดแปดแปดหนึ่งบนงวดที่แล้วเนาะน้องแนนแยกมันไหลลงล่าง จากเห็นว่าเจ็ดแปดเจ็ดแปดเลขแปดมันไหลขึ้นถึง
อืม
มันสลับบนสลับลงล่างแหมตัววิ่งอ่ะหนูก็เลยว่าอ่าถ้าว่าศูนย์แปดให้พี่น้องเอาข้างล่างเนาะเก้าหนึ่งกับตัวกันก็คือมันก็มันก็ยังมีอยู่เก้าอ่ะติดเก้าติดศูนย์ติดแปดมันสิไหลลงล่างมันหนูบ่รู้ว่ามันสิมาเข้าตัวนี้เลย หรือมันตัวนี้มันแค่ซ้ำนี่แหม
อืม
ตัวกันแหมตัวกันนี่ไม่มีเนี่ย ตัวนี้กับตัวนี้เนี่ย ตัวเก้าสองยังบ่ทันออกเด้
เก้าหนึ่งนี่ออกดูอยู่
อ่า แม่นเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าศูนย์นี่ออกดูเลขขยันออกดูกับเลขเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าออกแล้วภายในปีนี้ และก็นี่ล่ะจากที่ว่าอ่าเลขที่ว่าเขาตามกันมาแตะโดนแล้วเนาะแปดหนึ่งมันก็เพิ่งมามาออกงวดว่างหัน
เนาะ
ซื้อกันตามกันมาตลอดเลย
อืม
ตามเบิดปี
เออตามมาปีเพิ่งสิออกบัดนี้ เลขที่มันเคยออกสี่หนึ่งเจ็ดอะงวดนี้แหละตัวอันตรายสามตัวสี่หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งห้าเก้ากับเนี่ยห้าเก้าหนึ่งอะสามตัวที่น้องๆแนนคิดไว้อะ
ตัวอันตรายเลย
เลขเพชฌฆาตเลยบ่ครับเลขตัวนี้
แม่นค่ะ
ตัวนี้โตขาโตส้นเลย
แม่น
สี่หนึ่งเจ็ดนี่
แม่นสี่หนึ่งเจ็ดเนี่ยตัวตัวตัวนี้เลยหนักๆเน้นๆเลย
ครับ แต่สิบแปดแปดหนึ่งว่าบ่ไปตามมาง่ายก็ยังมาได้
แม่นมาได้อะ
ครับเลขใน
แล้วเนี่ยไหลจากไหลไหลที่น้องแนนว่าไหลไหลเป็นเก้าหนึ่งเนี่ยเพราะว่าเก้าศูนย์แล้วเก้าหนึ่งทันทีเลย
อืม
ครับ โดยสถิติ
ถ้าถ้า แม่นโดยสถิติก็คือเก้าศูนย์มันเป็นเก้าหนึ่งเลยอ่ะ
อืมตามที่คำบวชในวงการนี้มา
แม่นดอกถ้ามันเป็นหวยลบลงแต้มหนึ่งอ่ะขึ้นแต้มลงแต้มก็เป็นศูนย์แปด
ครับ อืม
ตัวกันอันตรายคือศูนย์แปดนำถ้าบ่เอานี่โอ้เสียดายเนาะน้องแนนให้เนี่ย
ครับ
อืม
บ่เอานี่พลาดครับนี่พลาดตัวนี้ศูนย์แปดเนี่ยพอมันออกแปดหนึ่งแล้วเด้
ครับ
แปดหนึ่งเหลืออยู่ศูนย์แปดกับเก้าหนึ่งมันสิย้อนกลับออกมาอีกเก้าหนึ่ง
ตัวที่คาดว่าน่าจะที่สุด
แม่นค่ะออกบ่อยที่สุดก็มีมีเลขเก้าเก้าหนึ่งเก้าศูนย์ที่น้องแนนถือดู
ครับ
เอา
อืม
เอาเอาเน้นเน้นวงกลมตัวใดก็เก้าหนึ่ง
บ่ค่ะศูนย์แปด
โอ้โอ้ศูนย์แปดอืม
ศูนย์แปดมันเป็นเลขเจ็ด
โอ้ วงเดียววงแล้ว
แปดแปดแต้มที่น้องแนนคิดได้วันนี้มันเป็นเลขแปดแต้มเพราะว่างวดที่แล้วมันเก้าบนเก้าบนเก้าล่างเก้าแต้มอะเลขเก้าแต้มทั้งบนทั้งล่าง
อืม เอา
ถ้าแปดแต้มมันมีศูนย์แปดกับสิบเจ็ดไง
มีแค่สามหางแค่นั้น
แมนได้สิบสิบเจ็ดอ่าเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดมันบ่เลขแปดแต้มบน แล้วก็ศูนย์แปดล่างมันจะมันสลับ อืม
คำนวณไปตามสูตรเนาะ
แมนค่ะ
เมื่อกี้ให้วิ่งตัวเดียวก่อน
เก้า
เขียนเขียนให้นะ
เก้า มาตัววิ่ง
เก้าจะได้กลับมา
แมนค่ะจังใดก็มา
เขียนให้นะน้อง
เก้า
จังใดก็บ่หลุด
แนนเขียนเขียนใส่แผ่นนั้นได้
เก้าล่างเขียนใส่แผ่นเดียวกันก็ได้
แมนเก้าล่างค่ะ
เขียนเขียนใส่แผ่นเดียวนั่นแหละ
อ่าเขียนใส่ข้างๆแผ่น
โอเค
นั่นก็ได้
เขียนใส่แผ่นเดียวน่ะปิ้นปิ้นปิ้นข้างๆเลย
ปิ้น กับเออเขียนใส่
อ่า
เออเขียนว่างๆนั่นแหละ
ช่องว่าง
นะครับท่านผู้ชมนะครับยังไง
เก้าล่าง
วิ่ง
ก็เป็นแนวทางเด้อนะครับน้องแนนสิบแปดล้านของเรานะครับเก้าโคโลครับ
เก้า นี่
อืม
เก้าออกกาย
เอา
วิ่ง
เก้า
วิ่งเก้า
อืม
อืมอันนี้ล่าง
ใส่สโลแกนให้เขาได้เป็นอย่าง
วิ่งล่าง
จะ
ซื้ออะไรก็ได้ให้มีเก้าตี
ค่ะให้ติดเก้า
บ่
ตี
อืม
เก้าบ่หยุดบ่หย่อน
เก้าบ่หยุดบ่หย่อน
เก้าว่าอยู่ประยันอืม
เอา
บ่
นี่
บ่หยุดบ่หย่อนไอ้ภูมิ
สิว่าสิว่าไปลอกเลียนแบบสโลแกน
จังได๋
บ่หยุดบ่หย่อนจังดี
เอาเก้า
หยุดอยู่บ่
เก้าไม่พักไม่ผ่อน
เก้าเก้าเพชฌฆาต
เก้า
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 เพชฌฆาต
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 อ่า
เออเก้า
อ่า
งวดนี้เก้าเพชฌฆาตน้องแนน
เพชฌฆาต
งวด
จัดแล้วนะครับซื้ออะไรก็ได้ให้มีเก้าเพชฌฆาตติดด้วยอ่ายังมีมัน
ค่ะ <laughs>
ยังมีเพชฌฆาตอยู่บ้าน
เก้าไม่พักไม่ผ่อน
อ่านะครับ
เก้าล่าง
อ่า
เก้าล่าง
เก้าล่าง
หนึ่งบนเด้
เพชฌฆาตเด้อครับ
อ่า
อเก้า
อ่า
อันนี้ล่างป่ะครับนี่
ล่างหนึ่งบน
อ่า
อ้าวเก้าล่าง
เก้าล่างหนึ่งบน
วิ่งบนหนึ่ง
หนึ่งเทิง
แมนหนึ่งข้างเทิง
อ่าพี่น้อง
หนึ่งบน
จัดหนักจัดเต็มครับน้องแนนสิบแปดล้านงวดนี้เก้าเพชฌฆาตวิ่งเก้า
เดี๋ยวได้สิเขียนให้อ่าวิ่ง หนึ่ง
หนึ่งเทิงเด้อนี่
หนึ่ง
บน
บน
อ่าบน
อืม สิบเจ็ดนี่สวยสุด
ฮะ
ชอบสุดหนึ่ง
อ๋อ
สิบเจ็ด
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
สิบเจ็ดสวยสุดเลขแปดแต้ม
อ่ะครับผมน้องแนนครับมีหยังที่ฝากถึงพี่น้อง เอฟ ซี บ่ครับผมที่เพิ่นติดต่อติดตามน้องแนนมาหลายๆงวดนะครับ
กับติดตามได้ช่องทางของอายบ่าวทิดแก่น
ไอ้ปงพ่อง
กับอายพงพ่องคือเก่าอายคนรอ
คนกับช้าง
ครับไอ้คน
คนช่างคนรอ
กับอายคนกับช้างคนรอเหมือนเดิมค่ะ โอเคค่ะ
อ่ะนะครับจะได้ก็เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเฮาน้องแนนก็ยังคงเป็นแนวทางนะครับสนับสนุนการหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับขอบคุณน้องแนนหลายๆครับที่ได้มาแบ่งปันครับผมเฮงรวยๆรวยๆครับสาธุสาธ
สวัสดีครุับ อ้าวพี่น้องท่าน
ขอขอ
น้องแนน
ผู้ชม
ทีเดียวน้องแนนขอทีเดียวเก้าเพชฌฆาตขอ
เต็มคาราเบล
เก้าเพชฌฆาตค่ะเก้าเพชฌฆาตล่างเอางวดนี้
เก้าเพชฌฆาต เอ อ
เก้ามาล่างเพชฌฆาตฟันธงชัวอืม
ฟุด แน่นอนครับน้องแนนสิบแปดล้าน
อืม
เต็มคาราเบล
เต็มคาราเบลค่ะ
จัดหนักจัดเต็มนะครับเก้าเพชฌฆาตนะครับผม
โอเคฟันธง
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็
แน่นอนครับ
เอาไปวิเคราะห์พี่นะเนาะสำหรับสามตัวบนสองตัวบนนะครับก็อยู่ในอีกคลิปหนึ่งเนาะส่วนสองตัวล่างแล้วก็ตัววิ่งบนวิ่งล่างนะครับ
แล้ว
อยู่ในคลิปนี้นะครับเอาไปวิเคราะห์พี่นะเบิ่งนะครับก็ มักชอบจังค่อยเอาเนาะเป็นแนวทางนะครับ
เลขสูตรอ่ะ เอาบ่เดี๋ยวนี้เบิ้ง
เห็นว่าเป็น
ถ้าบ่มักบ่ชอบเบิ่งแล้วก็ผ่านๆเนาะครับเนาะผิดถูกไม่ว่ากันนะครับเป็นแนวทางนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม
เอาใครว่าสวยเนาะ
เนี่ย
ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
แต่ตัวเนาะ